เอา สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับ
เอาบ้านอยู่นี่ป่ะครับ สวัสดีเสียตีนะครับผม
บ้านที่นี่ตัวใหญ่เสด็จบ้านมาแล้ว
โอ้
เอฟ ซี บอกว่า
สวัสดีค่ะ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียเบียร์ ดั้มซิ่งครับทุกคนนะครับนะ วันนี้พา
วันนี้ผมมาดูแล้วก็ผมจะจ่ายเงินเลยครับ
เอ่อพาเสียแตดเอ้ยเสียตะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ช่างใหญ่ครับไปไหนครับวันนี้
วางข้าว
โอ้ไปบัดข้าวไม่บอกเลย
โอ้แมงเรา อืม ไปลากรถขึ้นมานี่บางที
นี่
ตั้งแต่เช้าอ่ะ
ฮะ งามสีมันสดแห้งไง
เอฟซีรถรถรถยนต์แบบนี้ว่ะ
เออ มันคือประดับรถปะ นี่ครับ มาดูเออ เออข้างนี้แปะแล้วเนาะ
แต่แล้วยังไม่เชื่อ
นี่ครับฝั่งนี้ก็แปะเสร็จแล้วครับ สวยครับ ชาวเลดครับ
ทำก็เสร็จแล้วทำถ้าทำวันนี้ก็เสร็จแล้ว
ฮะ นะ
อันนี้เราใส่ไง
อยากฟังพุ่นเด้ไปเบิ่งฟังพุ่นวะ นี่ครับเสียตาจัดให้ครับ อยากดูครับอยากดูผมก็เลยพามา พามา พามาชมบอกว่าสีสวย สีสีมันสด
ผมชอบมากเลยอ่ะพวกนี้สี
ชอบไหมฮะ เออชอบก็ชอบ
ใช้อยู่ก็
วัน วันนี้ไปไหนเนี่ย
ทำไมวันนี้มีเคสโทรศัพท์อ่ะ
อ้าวไม่มีหรอกวันนี้สาวไปไหน
แล้วทำไมเมื่อวาน มาสามวันติดแล้วนี่มาหาแต่สาวไม่ได้มาดูรถหรอก
ฮะ ฮะ สาวไปไหนวันนี้
สาวไม่ได้ไปไหน
ฮะ
ไม่ได้ไปไหน
โทรหาได้ไหม
บอก จะไปวางข้าว
เออก็ไปบ้านเนาะพี่ไม่ได้ว่าอะไรเลยล่ะ ฮะ มาผู้เดียว
กับผู้สาว
รถดับบ่ได้ตาบ่ติด นี่ครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับ
แปลไปพูดนะ
เออ
โอ้ยใช้บ้านเขาแปลว่างี้อาจารย์
เอาไฟ แบบแบบนี้มันเชยครับเนาะช่างเนาะ แปะแค่เสามันเชยนี่แปะทั้งหมดไปเลยแล้วกัน สุดจัดครับนี่เป็นไงครับ เอฟ ซี ครับสวยไหม ก็เออเห็นเห็นเขาบอกผมว่าแปะถึงจงอางมันเสาะกาวครับก็ธรรมดาครับรถผมมันเสาะกาวครับ เอาผมชอบแบบนี้อ่ะ สวยครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปัดไปมันก็เงาเนาะ นั่นแหละใบปัดนี่ปัดก็
ต้องยิงอีกต้องยิงกลางอีก
นะมันห่างบ่
มันห่างไป วานมีเบสหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
มันห่างแล้วมันทอง เนี่ยพอเราเชื่อมปุ๊บมันใช่ไหม
นี่
มันดึงอะไรเบส
อ๋อ ต้องต้องยิงเพิ่มใช่ไหม
ยิงทีก่อน มันไม่มีคิ้วไงถ้าใส่ไอ้คิ้วเลเส้น
เออ
มันจะ
อ๋อทำไมไม่ใส่ให้ผมอ่ะ
มันจะล็อกอยู่
นะ
ตัวไม่ชอบแล้ว
นะ อ๋อ
เอเลเส้นเป็นๆเล็กๆนะที่ใส่
เออเออที่เห็นไอ้ที่นั่นแหละ
อ่านั่นแหละ ถ้าใส่ตัวนั้น
สองล้อ
มันก็อยู่อยู่ อย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าใส่มานั่นน่ะมันยิงแค่นี้ก็อยู่แล้ว แต่นี่มันต้องยิงตรงนี้อยู่
ว่าเลยตกเหรอ
สวยงามครับฝั่งนี้โอเคแล้วครับ ดูดีครับ
นี่ไป
ใช้ได้เลยครับใช้ได้เออ
เห็นแล้ว
เห็นยังครับเห็นยัง
เจ้าอะไรเห็นแล้วครับตายอยู่ครับเห็น
เห็นแล้วอ๋ออ๋อครับครับครับ เห็นแล้วก็เห็นครับ เออ
มาดูรถ มาดูรถหล่อเอาเจ็ดที่กันไปวะดิ โอ้ดีแต่ว่าพนักงานไม่ไปว่าเอาด้วยบอกไหม
ไปที่ไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกหน้าล็อกหลังอ่ะ
เป็นเคยบ้านนี่เนาะ
มักสาววันนี่แต่วัน
ฮะอันพ่อเรามีลูกสาวอีกคนหนึ่งน่ะ
เอ๊ะ
ไปว่าเซ็ตข่อยแท้
เอา เออ
เปลี่ยนสีมาลองกินข้าวนี้เลยต้องมาทำงานด้วย
เออ
โอ้ต้องมีงานเสนีเนาะ
เออต้องเห็นแน่
ต้องไปเห็นหน้าไว้เดี๋ยวปีหน้าก็จะมาอีกนะพี่นั่นแหละ
แมนแมน
มาลองกินข้าวหลายวันแล้วต้องมาทำงานช่วย
ต้องมาทำนาช่วยไม่งั้นไม่ได้ครับไม่งั้นไม่ได้ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็เหลือ เหลืองูเห่าครับเหลืองูเห่าเพราะว่าจงอางเป็นเหล็กแล้ว
ไอ้ก็งูงูบนหัวก็ไปเห็นไหม
เราไม่เป็นผู้เฮาหรอกเสีย
พญานาค
อนาคตได้
อนาคอนดานะ เจ้าบ่บาปข่อยแล้ว
เบียร์นี่เอามา
นี่
เอาเบียร์เจ้าไปลงสีเหล็กเลยลงไป
เจ็ดสีเลยนะพี่เนาะ
เขียวเหลืองแดงเหลือง
มันมีอะไรบ้างพี่
ขาวดำ
เมื่อเช้าไอ้พนักงานเขามามาวัดตรงนี้แหละเพราะว่าลงหลากสีไปเลย
นี่นะ
ใส่อะไรไม่ทุกสี
อ๋อเรามองเห็นสีอะไรน้ำเงิน
อ๋อ
ใช่
ม่วงฟ้าแล้วก็ใส่เลยเหรอ
ใช่ใช่
เออ
มองเห็นม่วงน้ำเงินฟ้าเขียวใส่เลยหมดเลย
เห็นเห็นเห็น
เอ๊ะของทุกคนโลกสีกิ้งก่ามันเปลี่ยนสีอะไรหรอสี
ใช่
เนาะ
กิ้งก่าเนาะ
เมื่อเช้าลองดูตอนนั้นโอ้ ก็ที่จะใส่เพิ่มอีกมันมีเขียวกับน้ำเงินเนี่ย
มันจะเปลี่ยนสีได้ปานกับปลอมเลยนี่
ยังว่าสีกิ้งก่าเนาะ เปิดแบบเปิดเล่มออกมาปุ๊บ สีกิ้งก่าเออวันนี้พนักงานงงเลย
เดี๋ยวทำไงเนี่ยเอาเบิ้งเห็นตำรวจงงเลย
อืม นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆ
อันนี้เก็บไปจะถอดขายครับอันนี้ผมจองมา เก็บจองมาแล้ว
ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ปัดนะครับยังไม่ได้ปัดยังไม่ได้เช็ด ก็จะ แนวประมาณนี้แหละ เลดครับ แปดเลด สวยงามครับ สุดจัดเลย
เบื้องข้างล่างเป็นสีเขียวเขียวขาวๆอ่ะ
ไหนล่ะเจ้าอยู่ไหนล่ะ
นั่นแหละ งามเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะมีแนวตีบ่
นี่ดิ แสงนี้มัน แสงมันเข่า
เออ
แสงมันเข่ามันก็เลยเปลี่ยนทั้งหลังก็เลยไหลไหล
โอ้มันไปจอดอยู่น้ำแดดอีกทีนึงแล้ว
โอ้ยลอกกลับมันกับปลอมหมดแล้ว
โอ้วันนี้แปะเตาเหรียญเรียบร้อย
ไปเสร็จแล้วครับฝั่งนี้
อันนี้ก็สิครับเอ้า
แมนขัดปัดออกดิ ปัดเลยขัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปัดไม่อ่ะ
ไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือน
นี่ครับไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือน เหมือนเซต้าบอกเลยครับ แน่นอน
ดูแล้วแปะเหรียญป้าด
อย่าตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่
หอดทั้งครึ่ง
นะเซต้านะ
รอบก็ครบเจ็ดสีเลย
นี่
ไม่หอดเราสีชมพูแล้ว
ทั้งตรงไหน
ไปหอดจงอางแล้ว
อันนี้ก็เกือบแล้วตัวนี้แม่นหรอ
สอกกาวไกลแล้วเหลือเก็บงานนิดหน่อย
เหลือใส่บางโคน
อืม
ก็ไปใส่ไฟบอก
ไปเดี๋ยว
ไปถ่ายไหม
แมน
ให้เพิ่นต่อให้อยู่นี่เลยบอก
บอ
เอาไปต่อเอง
ไปกัน
อันนี้ให้เพิ่นเฮ็ดสี
แมนไปได้สี แล้วต้องเก็บงานเอง
เอ้าก็สั้นทางนี้ก็เหลือแค่ขัดเก็บงาน
บ้าน แมนใส่บางคน
ก็ไปฟังคุณ
อืม
ก็เสร็จตัวอีกมือสองมือก็แล้วตัว
แมนอีกสองวันก็เสร็จแล้วครับไม่นานครับอันนี้ เดี๋ยวเจอกันครับพิกัดอู่ปลาเหลาเจริญทรัพย์ครับผม
ไม่ครับที่ได้มา ที่เอต่างหาก
เดี๋ยวเนี้ย
ครับ
แต่ว่าเจ้าที่ถูกต้องแล้วที่เจ้าเฮ็ดแบบนี้
ไปยัง
เวลาเจ้าพาเด็กเขารีสอร์ท
เออ
เขาเขาไปสีหนึ่ง
แมน
ตอนออกมาเป็นสีหนึ่งเขาจับเจ้าก็ได้
จับมาได้
แม่น
คนละขั้น
เออเพราะว่าเอ้ย
รถคนละขั้น
มันบ่แม่นมันคนละคนละสี
มันก็ละขั้น
ทำสีม่วงเหรอ
ตอนเข้าไปมันสีม่วง
สีฟ้า
เออ
พอออกมาเป็นสีฟ้าไม่ใช่รถผม
เมียนอยู่เมียนอยู่
สวยครับ ฝั่งนี้รอเลยครับฝั่งนี้นี่เพราะว่าแปรเลทแล้วเนาะ หลายคนก็บอกว่าแปะถึงจงอางไม่สวยแต่ว่ามันชอบใครชอบมันเนาะใช่ไหมพี่ช่างนก เนาะเขาบอกว่าเราซอกกาวน่ะแปะถึงจงอางอ่ะ
เมียไผเมียมันมาสั่นเขาก็มีเมียคนเดียวกันตัวแม่นบ่
เออก็ เราไม่อยากทำเหมือนใครครับ
มันก็เหมือนสีรถอะไรบางคนก็ชอบสีนู้นคนก็ชอบสีนี้
เออ นี่ครับ
ชอบไม่เหมือนกัน
แล้วแต่คนชอบครับ
แต่ชอบเหมือนกันก็ได้เมียคนเดียวกัน
ช่างนกจะไปหว่านข้าวครับวันนี้ไม่ได้ทำครับ อีกสามวันก็เสร็จแล้วนี่เนาะพี่ สามวันสี่วัน
สองวันนะประมาณสองวัน
สามวัน เสร็จครับเก็บงานเก็บอะไรก็ เรียบร้อย
จะเดือนนึงก็ได้จะได้ไปต่อไปอีกก่อน
แต่งจัดเต็มเลยเนาะเออ ออกไปนี่ รอเลย
รอช่วงอยู่ รอช่วงอยู่มันถึงเป็น
ฮะ
ที่จัดเต็มส่งไหนเนี่ย
เอ้ยบ่บอกบ่บอกโมเดลมกกับมกกับช่างนกเนี่ย
บ่ต้องเออบ่ต้องบอกเด้อ
นี่
อาจจะกองรถยังไม่รู้เลยจะแต่งกัน ไอ้ที่ไม่บอกเนี่ย
ผมยังเกาหัวอยู่เลยอ่ะ
กองรถไม่รู้
นี่
ถุงอยู่ ถุงไทยหรือถุงญี่ปุ่น
ไหน
เนี่ยถุงหัวบ่อย
ของญี่ปุ่นเหรอเนาะ
เห็นบ่
มาน้ำมันเหรอเนาะ
เอ้ยโอ้ยมือ
รถไปใช้งานเนาะ พุ่นน่ะพุ่น
โอ้ดังอุกอวกเลยเอาไว้นี่
เอ้ยมันไป ชันสูตรรถเฮา
เบาะกลางก็มี เบาะกลางกับคนหนึ่ง
อืม
เบาะซ้ายคนหนึ่ง
แม่น
โอ้แค่ตรงนี้มันแตกหน่อยเดียวเอง บ่อยมันสวย ขายครับวันนี้สองแสนหา ส่งหอดนายหน้าของนอน
ตรงหนาเฮียน สุดจัดครับ มากับเซียรวยครับวันนี้ ดูมาดูงาน สีสีมันสดครับ มองไงก็ นั่นแหละสีมันไม่ได้ผ่อนครับเพราะซื้อก็ซื้อมาสดเนาะใช่ไหมช่างนกเราซื้อสดเนาะ
ยังก่อนสีบ่ได้พรบ่มี
<laughs> เป็นไหนครับ
โอ้ไปขึ้นน้ำมาท่านเลยว่ะสีคนหนึ่งว่าสีสดคนหนึ่งว่าสีบ่ได้พรเดี๋ยว
สี สีฟรีครับ
มุกเนี่ยเด็ด
สีสีมือสันมันดีครับมือนี้ เอาเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ